สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งลุคนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องเพิ่นแต่งหน้าเองเพื่อสิไปขึ้นเครื่องที่อุบลราชธานีนะครับพี่น้องเพื่อมากรุงเทพมาออกรายการทีวีแล้วก็อีกหลายคนนะครับที่สิมามื้อนี้นะครับมีพระเอกวัดศิวดล มีนัทสุรศักดิ์นะครับพ่อโจรแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งพี่หมอนอิงคือเก่านะครับผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋ง มาเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแต่งหน้าครับพี่น้อง ใสๆสมวัยเพิ่นนะครับสิบหก สิบเจ็ด ปกติแต่ก่อนบ่ทันสิมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งก็แต่งหน้าเองนะครับพี่น้อง แต่ว่าเขียนคิ้วน้องเขียนบ่ค่อยได้แม่น้อยเป็นคนเขียนให้นะครับแต่ว่ามื้อนี้สิขึ้นเครื่องก็เพิ่นก็บ่อยากอั่นรบกวนช่างแต่งหน้าพี่แองจี้นะครับเพิ่นเลยแต่งเองนะครับก็สวยๆใสๆสมวัยนะครับสิบหก สิบเจ็ดนะครับลุคนี้ก็น่ารักเรียบง่ายนะครับพี่น้อง
มื้อนี้ลองแต่งหน้าเองเด้อนี่ครับ
ตื่นเด็กน้อยบ่ได้นอน
แต่งหน้าเอง สมัยแต่กี้ก็แต่งเองแหละหมอลำซิ่ง
แต่ว่าพัฒนากว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะ
พัฒนากว่าหลาย
คิ้ว
โอ้ยมันเป็นหยังหม้องเขียนคิ้ว
นี่ต้องถามพ่อเอกพ่อเอกเห็นแต่แต่แต่งหน้าเองแรกๆให้แม่หน่อยเขียนคิ้วให้ซุมื้อนี้เขียนคิ้วเองเลยเด้
แต่กี้เขียนคิ้วบ่ค่อยตรงกันบ่ค่อยเท่ากัน
เขียนเท่ากันแล้ว
เขียนเท่ากัน
นี่ครับแต่งหน้าเองครับ จวด สิเดินทางครับ ไป
แต่งหน้าเอง
สนามบินอุบลครับ
ถ้าเอาเครื่องสำอางขึ้นไปรถเพิ่นบ่เอานั่นเด้
อันใดจ้ะไหนหนูเอาอันไหนไปล่ะขอ
เอาไว้ติดโต๊ะ
มีน้ำไหมล่ะ
เอาไว้ติดโต๊ะ
ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาบัตรประชาชนบัตรประชาชนเอายังเอาแล้วไปแม่ถือ
บ่ทันถือ
เอาไปอาบน้ำ